กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน โตโยต้าสมาร์ทจีบุ๊ก เสนอ กรรมลิขิต ชะตาชีวิตลิขิตด้วยตัวเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกรรมลิขิตในคืนนี้ยังคงเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของผู้ใหญ่บ้านเนินน้ำเย็นคุณธีรพันธ์บุญบาง ผู้ที่พบคำตอบแล้วว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร
จะเรียกทำไมครับ ท่านผู้ว่าท่านกำลังรีบครับ ขอดูใบขับขี่ด้วยครับ
ว่าเนี่ยเป็นผู้ว่านะเว้ย
ผมทำผิดตรงไหนครับ
ถือว่าผมขอก็แล้วกัน
ถึงท่านสารวัตรจะขอ ก็ไม่ได้ครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เข้าเวรกันภาษาอะไร ปล่อยผู้ต้องหาแหกห้องขังหนีไปได้ คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ผมไม่ผิดนะครับสารวัตร ผม อยากจะออกไปค้นหาชีวิตนะครับ ผมจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมแกอยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ชาตินี้ผมจะต้องทำประโยชน์ให้คนอื่น
ถ้าแกทำไม่ได้แกต้องลาออกนะ
สวัสดีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยฉันด้วยนะหัวฉันหายหมดข้อเลยผู้ใหญ่
ผมจะจัดการเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะลาออก
ผมได้ชื่อมาแล้ว หัวหน้าโจรใหญ่ชื่อสิงห์
ลุงสิงห์
ใครอะ
ผู้ใหญ่ธีรพันธ์จะปัดเป่าโจรผู้ร้ายที่มีอยู่อย่างชุกชุมให้หมดไปจากบ้านเนินน้ำเย็นนี้ได้อย่างไร ไปติดตามชมกันต่อครับ
ฉันเองจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แห่งบ้านเนินน้ำเย็นจ้ะ
ผู้ใหญ่เหรอนึกว่าใคร มีอะไรก็ว่ามาผู้ใหญ่
คือ ผมมีเรื่องจะปรึกษาลุงสิงห์นะครับ ก็ไอเรื่องขโมยกระโจนในหมู่บ้านของเราอะครับ คืองี้ครับ ผมเห็นลุงเป็นผู้ใหญ่ มีประสบการณ์มาก ก็เลยจะมาขอคำปรึกษานะครับ
โอ้ย จะมาปรึกษาข้าทำไม ข้าก็คือลูกบ้านตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นเองจะช่วยอะไรได้
โอ้ ถ้าขนาดลุงสิงห์ช่วยไม่ได้ ฉันก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วล่ะครับ
ผมมาเกิดจิ้มเกลือเลย คือผมแกล้งว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นโจรไง แล้วผมบอกว่าเขาเป็นคนดีไง ผมสืบทราบว่าลุงเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านเนาะมีคนนับหน้าถือตาเยอะคือเรารู้ว่าเขาเป็นโจรไง
ใครๆก็รู้นะครับ ว่าลุงอ่ะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในหมู่บ้าน บารมีก็เยอะ พูดอะไรไปใครๆก็เชื่อใครๆก็ฟัง
นี่เองกำลังจะพูดยอข้าใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับผมพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆอีกอย่างหนึ่งผมก็เพิ่งมารับงานที่นี่ ก็เลยต้องมาพึ่งบารมีของลุงนั่นแหละครับ
แล้วเองจะให้ข้าทำอะไร
ฉันอยากให้ลุงมาเป็นกรรมการหมู่บ้าน คือ ฉันอยากได้คนเก่งๆอย่างลุงสิงห์มาช่วยทำงานหมู่บ้านของเราจะได้เจริญไงครับ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจกันหรอกผู้ใหญ่ ถ้าเผื่อข้ามีอะไรที่พอช่วยได้ก็บอกแล้วกัน เราเป็นคนกันเองทั้งนั้น ส่วนไอ้เรื่องให้คนแก่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของผู้ใหญ่ก็แล้วกัน
นี่แสดงว่าลุงตกปากรับคำผมแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณลุงสิงห์มากเลยครับที่ช่วยลูกช่วยหลานอย่างผม
ไอ้ข้าเองก็ไม่รู้จะมีปัญญาไปบอกเขาได้ทุกคนหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเพื่อหมู่บ้าน ลุงจะพยายามช่วยดีที่สุด
ครับ ผมดีใจจริงๆเลยครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปบอกที่ประชุม ว่าลุงสิงห์ยอมช่วยเป็นกรรมการหมู่บ้านให้กับพวกเรา ขอบคุณมากๆครับงั้นผมต้องขอตัวก่อนนะครับ ผมลาแล้วครับ
โชคดีพี่ชัยโชคดีพี่ชัย
ครับผม
ตาถึงจริงๆ
เขาตกลงมาเป็น เอาเขามาเป็นกรรมการหมู่บ้านแล้วเขาจะไปรักได้ยังไง
เอาไงดีครับหัวหน้า
ไอ้ไม้ เอ็งไปกระจายข่าวบอกให้พวกเราทุกคนได้รู้ว่า ต่อไปนี้ ห้ามทุกคนไปลักเล็กขโมยน้อยบ้านเนินน้ำเย็นโดยเด็ดขาด
เอาจริงเหรอครับหัวหน้า
ดิวะ ถ้าใครกล้าขัดคำสั่ง กรรมการหมู่บ้านอย่างกู เห็นดีเห็นดีกัน
ไม่หายเลย ก็เอาหัวหน้าโจรมาเป็นกรรมการ แต่มันก็ไปบอกลูกน้องว่า ถ้ามึงเอาในหมู่บ้านกูเสีย
มาว่ากันด้วยเรื่องต่อไป
พวกเราคุยกันเห็นว่าอยากให้ผู้ใหญ่อะช่วยปราบปรามผีพนันให้หน่อย ดูอย่างตะสุกข้างบ้านสิข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้อละยังเล่นการพนันอีกติดหนี้ติดสินจนหัวโต ไม่รู้เจ้ามือจะสั่งเก็บเอาวันไหน
มันจะไหวหรือครับผู้ใหญ่ มันมีเกลื่อนไปหมดเลย โดยเฉพาะ มีเส้นมีสายซะด้วย
ผมไม่กลัวหรอกครับ หมู่บ้านของเรา จะต้องปลอดการพนันอย่างเด็ดขาดครับ ผมอยากให้ผู้กองช่วยหน่อยนะครับ
ผมว่าผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะ ว่าแต่ผู้ใหญ่เนี่ย จะให้ผมช่วยยังไง
ผมขอให้ผู้กองสั่งลูกน้องของท่าน ว่าห้ามให้ตำรวจคนใด มาเปิดบ่อนที่บ้านเนินน้ำเย็นเด็ดขาด
ได้ ผมจะรับปากเรื่องนี้กับผู้ใหญ่แล้วกัน
ขอบคุณครับ
ใครมาขออนุญาตตำรวจขอเล่นการพนันผมไม่ยอมนะ ผมก็ออกกฎของหมู่บ้านนะห้ามเล่นการพนัน ในชุมชนเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครเล่นนอกจากจะถูกดำเนินคดีแล้วยังปรับ 1,000 บาทเอามาพัฒนาหมู่บ้านด้วย
เอาให้เร็วๆหน่อยเว้ย เอาไอ้ดำมึงเอาป้ายไปต่องั้น
ครับลุงสิงห์
ต่อให้แน่นหนาหน่อยเว้ยอย่าให้ลมมันพัดลงมาได้ล่ะ
เป็นไง
เอาไปต่อไปต่อ เฮ้ยตรงนี้ก็ได้เอาเสาต้นเนี้ย
ผู้ใหญ่ สิงห์แย่แล้ว มีคนอ่ะมาแอบเปิดบ่อนการพนันอยู่ท้ายหมู่บ้านเรานี่เอง
ใครวะมากล้าล้วงคองูเห่า
เอ็งรู้ไหมใครเป็นเจ้าของบ่อน
เป็นตำรวจ ชื่อจ่าสมศักดิ์ครับ
จ่าสมศักดิ์
จะเอาไงดีผู้ใหญ่
ในเมื่อมันทำผิดกฎหมาย เราก็ต้องจับ
จับตำรวจเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยยังไง
จะรีบไปไหนกันวะโอ้โหแค่นี้
บ่อนนี้ของใคร
บ่อนเป็นของตำรวจถ้ารู้แล้วอย่ามายุ่ง
ตกลงเป็นของตำรวจใช่ไหม
ดูปากนะ ของตำรวจ อย่ามายุ่ง ฟังชัดไหม
เอาพวกเราจับ
ไป ปากดีนะอะไรวะ เดี๋ยวก็รู้
พาไปโรงพักเลย
มา
มาเลยลูกไป
สวัสดีครับผู้กองครับ
ผู้ใหญ่ว่าใครเป็นเจ้าของบ่อนนะ
จ่าสมศักดิ์ครับ
จ่าสมศักดิ์
แต่เรื่องของจ่าสมศักดิ์ ก็แล้วแต่ผู้กองนะครับว่าจะเอาอยัางไง
ผู้ใหญ่ว่าจ่าเนี่ย เปิดบ่อนวิ่งแถมยังให้ลูกน้องแทงมันนันอีกเหรอ ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าไม่ต้องการให้ตำรวจเข้าไปเอี่ยวกับบ่อน
ผมผิดไปแล้วครับผู้กอง ให้โอกาสผมด้วยครับ
คุณกราบขอโทษผู้ใหญ่เขาอยู่นี้
กราบโทษผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะครับ ลูกผมยังเล็ก เมียผมกำลังท้องคนที่3ถ้าผมออกราชการมีหวังอดตายกันทั้งบ้านเลยครับ ให้โอกาสผมด้วยครับ
ผมยกโทษให้นะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ผู้กองนะครับ
จ่า ผมจะเว้นให้คุณนะครั้งเนี้ย ถ้าคุณยังทำซ้ำอีกเนี่ยผมเอาเรื่องคุณแน่
ผมได้จับตำรวจคนหนึ่งเปิดบ่อนเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อย ประชาชนบอกโหตำรวจมันยังจับเลยแล้วกลัว <laughs> มันก็คงกลัว
ผู้ใหญ่มาแล้วผู้ใหญ่สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
วันนี้ครับผู้ใหญ่วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีครับ ไม่ต้องไหว้ก็ได้ครับผมนี่รุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับ
ป้าไหว้คนดีจ้ะขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะที่ทำให้บ้านเนินน้ำเย็นน่ะไม่มีโจรไม่มีการพนันอีก
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเป็นเพราะพวกเราต่างหากนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ผมสิครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับ
แต่นี่ผู้ใหญ่ครับตอนนี้ลูกบ้านเราเดือดร้อนกันหลายบ้านเลยนะครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่ทางการน่ะใครจะถอนสิทธิ์ที่ดินทำมาหากินนะครับแล้วเขาบอกจะแจกที่ดินให้กับคุณยากคุณจนใหม่แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครได้สักคนเลยนะครับผู้ใหญ่
เรื่องนี้ป้าก็รู้มาเหมือนกันแล้วคนที่ได้อะก็เป็นคนที่มีเงิน
ใช่
นี่จะรายชื่อป้ารวบรวมไว้ให้
ลูกบ้านผมเนี่ยได้เข้าไปบุกรุกในที่สาธารณประโยชน์มาวันหนึ่งเนี่ย ทางราชการก็ เพิกถอนที่สาธารณประโยชน์แล้วจัดให้คนที่เข้าไปทำกิน แต่มันมีเงื่อนไขว่าต้องจัดให้คนที่ยากจนจริงๆและไม่มีที่จริงๆลูกบ้านผมมาร้องว่าเนี่ยเขาไม่ได้เลย
อนุกรรมการการสำรวจเสร็จแล้ว งานเนี้ย ผมคงเข้าไปแก้ไขแล้วไม่ได้หรอกผู้ใหญ่
จะเรียกว่าเสร็จได้ยังไงกันครับ ลูกบ้านผมที่ยากจนยังไม่ได้รับการจัดสรรที่ดินเลยนะครับ
แต่อนุกรรมการเขาจัดการแบ่งสรรเรียบร้อยยุติธรรมแล้ว มันก็ต้องมีบ้างที่บางคนไม่ได้แหละผู้ใหญ่
แล้วไอ้พวกที่ได้ พวกเฒ่าแก่โรงสี พวกเจ้าของธุรกิจ เขาได้ที่ดินกันมายังไงกันครับ
เอ๊ะผู้ใหญ่ อนุกรรมการเขาไปสำรวจมาเป็นเดือนๆก่อนที่จะมาลงมติกันมาอย่างนี้
งั้นก็ให้ผมเข้าพบอนุกรรมการสิครับ ผมจะได้สอบถามให้หายสงสัยสักที
พวกนั้นน่ะงานเขายุ่ง คุณจะไปกวนใจเขาเลย พอเถอะผู้ใหญ่เรื่องนี้ ผมขอตัวไปประชุมก่อนละก่อน
แล้วชาวบ้านที่ไม่มีที่ทำกินล่ะครับ ทางอำเภอสัญญาว่าจะให้ที่ดิน แล้วจะให้ผมเดินกลับไปบอกพวกเขาว่ายังไงครับ
คุณก็ทำเรื่องเข้ามา ผมจะเสนอที่ประชุมปีหน้าให้
ปีหน้าเหรอครับนายอำเภอ แล้วระหว่างนี้นะครับ พวกชาวบ้านจะทำอะไรกินกันครับ
มันก็ต้องดิ้นรนกันเองบ้าง จะมัวมางอมืองอเท้าให้รัฐช่วยฝ่ายเดียวได้ยังไงผู้ใหญ่
ท่านนายอำเภอครับ ตกลง เรื่องนี้ท่านนายอำเภอจะแก้ไขให้ผมได้ไหมครับ
ผมบอกแล้วไงผู้ใหญ่มันแก้ไขแล้วไม่ได้แล้ว เรื่องมันมาถึงอนุกรรมการแล้ว นี่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเหรอ
ผมบอกท่านครับ ทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดถ้าท่านจะแก้ไข ถ้าท่านไม่เห็นแต่พรรคพวกเนี่ยนะท่านแก้ไขได้เพราะมันผิด ผมก็เอารายชื่อบอกท่านครับดูนี่ คนที่ได้รับเนี่ยเจ้าของโรงสีนะ
ถ้านายอำเภอไม่แก้ ผมจะแก้ ด้วยวิธีของผมเองครับ
เรื่องปัญหาที่ดินทำกินเขาจะช่วยชาวบ้านได้สำเร็จหรือไม่ ช่วงหน้าครับ
คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านคุณต้องฟังคำสั่งนายอำเภออย่างผม
ค้าไม้เถื่อนเหรอครับ
ผู้ใหญ่ธีรพันธ์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญให้กับชาวบ้านในเรื่องการจัดสรรที่ดินทำกินให้ถูกต้อง ซึ่งก็เท่ากับว่าเขากลายเป็นก้างขวางคอให้กับเจ้าหน้าที่ที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงและผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่บางคนไปแล้วครับ
หยุดรังแกคนจน
หยุดรังแกคนจน
เอาที่ดินเราคืนมา
เอาที่ดินเราคืนมา
หยุดเอาเปรียบพวกเราสักที
หยุดเอาเปรียบพวกเราสักที
เราต้องการที่ทำกิน
เราต้องการที่ทำกิน
อำเภอมาแล้วเว้ย
เฮ้ยอำเภอมา
ผู้ใหญ่ทำงี้ได้ไง
ก็ผมมาขอความเป็นธรรม แต่นายอำเภอไม่สนใจ ผมก็เลยต้องพาชาวบ้านมาร้องขอความเป็นธรรมนะสิครับ
ก็ผมบอกเลยไงว่ามันแก้ไม่ได้ อนุกรรมการก็สรุปมาแล้ว
ชาวบ้านโดนโกงนะครับนายอำเภอ ถ้านายอำเภอไม่ช่วย พวกผมจะปักหลักอยู่ที่นี่ จนกว่าชาวบ้านจะได้รับความเป็นธรรมครับ
มาปลูกบ้านอยู่หน้าอำเภอเลย6 เดือนนะ ขอให้ผมถอนผมก็ไม่ถอนผมบอกว่าจนกว่าลูกบ้านผมจะได้ที่ผมถึงจะถอน
ในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณ ผมขอสั่งให้คุณพาชาวบ้านกลับไปเดี๋ยวนี้
ผมไม่กลับครับ
คุณเป็นผู้ใหญ่บ้าน คุณต้องฟังคำสั่งนายอำเภออย่างผม คุณจะไปดื้อแพ่งไม่ทำตามไม่ได้
ผมจะทำครับ ถ้าเป็นคำสั่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้น
อ้าวกระด้างกระเดืองผมไม่ใช่กระด้างกระเดือง เขาทำเรื่องรายงานไปหาผู้ว่าการจังหวัดปลดผมเลยฮะ
ใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้ว
ผู้ใหญ่ เขาส่งข่าวอะไรมาบ้างอะ
ท่านผู้ว่ามีคำสั่งปลดผมครับ
เป็นไปได้ไงวะ
ต่อจากนี้ไป พวกท่านต้องดูแลช่วยเหลือตัวเองกันให้ดีนะ
ไม่ได้นะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องสู้ผู้ใหญ่ต้องลงสมัครใหม่พวกเราอ่ะจะช่วยหาคะแนนให้จริงไหมผู้ใหญ่
แต่เรากำลังต่อสู้กับนายอำเภอนะครับ ผมสู้เขาไม่ได้หรอกครับ
ผู้ใหญ่ครับ ลงสมัครเถอะครับ เดี๋ยวทางเนี้ยพวกเราจะคอยหาเสียงให้เองใช่ไหมพวกเรา
ใช่ ผู้ใหญ่พวกเราช่วยเต็มที่นะผู้ใหญ่นะลงสมัครใหม่พวกเราสู้สู้
ผมจะสู้ต่อ
ทางอำเภอก็ไปจ้างคนในหมู่บ้านลงแข่งกับผม เพื่อนผมมาบอกผมบอกเฮ้ยเขาจะโกงมึงปรากฏผลมาเนี่ยผมชนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อะไรมึงไว้ดำ
เขาจะส่งคนมายิงผู้ใหญ่
เฮ้ย มันกะเอากันถึงตายเหรอวะ
ใช่ลุงคราวนี้เขากะจะเอาให้ผู้ใหญ่สิ้นชื่อเลยนะ จะเอาไงดีผู้ใหญ่
พอผมชนะปั๊บเขาวางแผน ต้องฆ่าทิ้ง
ทีบ ทีบทีบทีบ ตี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 
วันอาทิตย์ผมพัฒนาเสร็จแล้วผมให้รู้ว่าเป็นเพื่อนผม เป็นวันอาทิตย์มวยต่อยพอดีเลย
แล้วผู้ใหญ่ไปไหน
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูอะไรหลังบ้านหน่อยนะครับ
รีบมานะครับเดี๋ยวไม่ทันนะ
ครับ
เฮ้ยยังไงก็น้ำเงิน
ทีบ
เสียงมันดังตึ้ง ตึ้ง ตุ้มเลยรถจักรยาน10 กว่าคันเนี่ย เละหมดเลย วิธีมันไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันย้อนกลับมา ถ้ามันระเบิดบนหลังคาเนี่ย ตายเยอะเลย
แล้วผู้ใหญ่อะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ผมอยู่นี่ครับ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เป็นอะไรบ้างเลยครับ
ผมไม่เป็นไรครับ
พอผมได้รับเป็นผู้ใหญ่บ้านปั๊บ มันฆ่าไม่สำเร็จมันแกล้ง
ค้าไม้เถื่อนเหรอครับ ผู้กองก็รู้นี่ครับ ว่าไม้ที่นี่ทุกต้นมีโฉนดมีตอ และผมก็ขอมาจากชาวบ้านทั้งนั้น ไม่น่าจะมีต้นไหนผิดกฎหมายนะครับ
หาว่าผมค้าไม้เถื่อน ทั้งที่ไม้ไปขอกับประชาชนเข้ามา จะมาสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพร้อมที่จะปลูกเนี่ยกองอยู่ที่ถุนบ้านผมเต็มเลย
ถ้าอย่างนั้นผมขอตรวจดูหน่อยนะครับ มันก็มีทะเบียนถูกต้องดีนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่าผู้ใหญ่ถูกแกล้งแล้วล่ะครับ ไงผมต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เสียเวลานะครับ
ไม่เป็นไรครับ ถูกก็ว่าไปตามถูกครับ ผิดก็ว่าไปตามผิด
ป่าไม้บอกโอ้อย่างนี้มันแกล้งกันชัดๆเนี่ยก็แกล้งกันที่พอเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะทางรัฐบาลก็ได้ จัดสรรให้ลูกบ้านผม6 ไร่บ้าง5 ไร่บ้างให้เขาได้ทำกินบ้าง ถือว่าโอเคอย่างนี้ถือว่าแก้ปัญหา
เป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ ผมจดรายรับรายจ่ายตรงที่ผู้ใหญ่บอกอะใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับ แต่นี่รายจ่ายมันมากกว่ารายรับทุกเดือนเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ยังไงก็เป็นหนี้
จะให้ทำไงดีล่ะครับ เพราะผมว่าเป็นหนี้เยอะแล้วก็อายุก็ป่านนี้แล้วครับ
ผมศรัทธาในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ก็เอาปรัชญามานั่งคิดดู แล้วผมก็ลองผิดลองถูกมา เมื่อปี 46 แล้วประสบความสำเร็จ ที่ตรงนี้มี 47 ไร่ผมก็เอามาไร่เดียว ผมทำหนึ่งงานพอเพียงหนึ่งไร่แก้จนให้เขาดู อันนี้เป็นบ่อเราเลี้ยงปลาดุกอุย นะน้ำพอประมาณนี่เราทำร่มให้มัน ทำร่มให้เราก็ปลูกผักขึ้นไปแล้วแต่เราจะกินอะไรก็ปลูกขึ้นไปแล้วก็ได้ร่มเงาด้วย แล้ววันนั้นก็เราก็เลี้ยงไก่นะไก่ขี้ปลากินก็ลดต้นทุนขายโลละ45อันนี้เป็นนาข้าวเราเอาปรัชญาของในหลวงมาใช้หนึ่งงานเราจะมีรายได้ใน เกี่ยวแล้วจะมี 25-26 ถัง อย่างงานหนึ่งเราต้นทุน200เราจะขายได้25ถัง เอาข้าวมาขายถังละ100เราได้ 2,500 แล้วลบออกอีก200เหลือ 2,300 ก็เป็นกำไรแต่เราไม่ได้ขายเราบริโภค แต่ทฤษฎีบอกว่าถ้าเรามีที่น้อยเนี่ยเอาปลาไปเลี้ยงได้ไหมเอากบไปเลี้ยงได้ไหม ผมก็เอาปลา 3,000 ตัวกบไปปล่อย 3,000 ตัว ให้มันอยู่แบบธรรมชาติ อันนี้หนึ่งงานพอเพียงนะฮะหนึ่งงานลดรายจ่ายในครัวเรือนวิธีคิดเนี่ยหนึ่งอยากกินอะไรให้ปลูกอันนั้น แรกเลยชอบซื้อที่สุดคือชะอม ผมก็เอาข้อมูลเนี่ยมาปลูกชะอมเสีย ชอบกินผักคะน้าผักกาดผมก็ปลูกให้ ชอบกินปลาผมก็เลี้ยงให้ อันนี้เป็นบ่อหมักปุ๋ย วิธีคิดของผมเนี่ยหนึ่งเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูไม่ขายหมู แล้วเลี้ยงทำไม เลี้ยงเพื่อเอาขี้หมู มาทำปุ๋ย ในบ่อหมักปุ๋ยเนี่ยก็ทำนาบัวได้ บางคนก็ปลูกผักบุ้งบางคนก็ปลูกกระเฉดแต่ตรงเนี้ยมีคนไหว้พระเยอะผมก็เลยปลูกบัว เอาดอกบัวไปขายดอกละ4 บาทกำละ40ก็เป็นรายได้ที่เราเลี้ยงไก่เป็นไข่เพราะว่าเราบริโภคไข่ไว้เยอะมากฮะเหลือก็เอาไปจำหน่าย จำหน่ายได้ปัจจัยมาก็ไปซื้อปัจจัยตัวอื่น อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าครับเราก็บริโภค เหลือก็เอาไปจำหน่ายเหมือนกันที่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรไหม มันมีรายได้วันละ500เดือนละ 15,000ถูกไหม คือค่าใช้จ่ายมันอยู่ในนั้นเสร็จแล้วมันไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วผมมาทำตรงนี้เนี่ยให้ชาวนาเขาดูว่าไม่ต้องทำมาก ทำน้อยไร่แต่ทำให้หลายๆอย่าง
ในที่สุดบ้านเนินน้ำเย็นก็กลายเป็นสวรรค์บ้านนา ชาวบ้านได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงซึ่งผู้ใหญ่บ้านธีรพันธ์สร้างเป็นแบบอย่างไปทดลองทำและเกิดเป็นผลสำเร็จ แต่ วิบากกรรมของผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
เลือดออกปากออกจมูกถ้าเลือดออกอย่างนี้ยังไงก็ตาย
กรรมลิขิต ถึงเวลาที่กรรมจะแสดงผลแล้วเขาทำกรรมอะไรไว้ ไปติดตามครับ
เลือดออกปากออกจมูก โดยไม่มีสาเหตุนะ มันออกมาทั้งปากจมูกพุ่งมาอย่างนี้
ผู้ใหญ่เจ็บที่ไหนไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้วเลือดมาจากไหนตั้งเยอะแยะขนาดนี้
ผมเป็นอะไรครับคุณหมอ
หมอก็ไม่รู้เหมือนกัน ปวดก็ไม่ปวด แผลก็ไม่มี
ไม่รักษา ในขณะนั้นน่ะใจไม่ดีแล้ว ถ้าเลือดออกอย่างนี้ยังไงก็ตาย
หมอบอกตามตรงเลยนะครับ หมอก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ยังไง
นี่ถึงเวลาที่เราจะต้องตายแล้วจริงๆใช่ไหม
ไหนๆจะตายแล้วขอตั้งจิต ถามหน่อยว่ากรรมอะไรเราจะได้ขอโทษมันถูก
ไม่ต้องกุ๊กแล้ว โชคดีไก่น้อย อ้าว เฮ้ยมันยังไม่ตายนี่หว่า นี่เหรอวะ
ภาพเราหิ้วไก่ที่คุณพ่อให้ไปเอาไก่มาแกงให้เขากินนั่นแหละเลือดมันไหลย้อยเต็มเลย
เรียบร้อย ต้มยำไก่บ้า
นึกในใจว่าถ้าจะเอาชีวิตให้เอาเลย เพราะมันไม่ไหวแล้วเลือดมันออกไม่หยุดถ้าอยากให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะบอกมนุษย์ว่าอย่าไปฆ่าสัตว์อย่ากินเนื้อสัตว์เนี่ยให้ข้าพเจ้าได้อยู่ต่อได้ไหม ถ้าอยากให้ข้าพเจ้าอยู่ต่อให้หายมันหายมันหยุดทันทีไง
เลือดหยุดไหลแล้วนี่ผู้ใหญ่เป็นอะไรครับหมองงไปหมดแล้วเนี่ย
กรรมครับ ผมทำกรรมเอาไว้เอง
กรรมมีจริงหรือไม่อันนี้เราพิสูจน์แล้วมันมีจริง
ลิขิตความดีกับผงซักฟอกเปานาโนเทค
โครงการสุดท้ายของผมคือสร้างคนให้เป็นมนุษย์ มนุษย์ตนใดถือศีลไม่ครบ5ข้อเขาเรียกคน ปลาก็เหมือนกันเมื่อก่อนมันก็เป็นมนุษย์ มันมีกรรมเยอะมันก็เกิดมาใช้กรรมเป็นปลาวันนี้ปล่อยถูกไหม
ครับ
ปล่อยแล้วไม่กิน ให้ที่แล้วไปขออโหสิกรรมถูกไหม
ถูกครับ
วันนี้ตั้งใจให้ดีนะ
ครับ
เราจะทำศาลาใช่ไหมศาลาไว้ทำอะไร
ไว้สวดมนต์ครับ
สวดมนต์ถ้าเราทำศาลาแล้วคนอื่นมาสวดมนต์ทุกวันเราตายไปแล้ว คนเข้ามาทำความดีศาลาเรามันก็ส่งผลให้เราใช่ไหมลูกดวงวิญญาณที่ออกจากร่างเราก็ได้มีส่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นสร้างบุญถาวรดีกว่า อ่ะตั้งใจทำ มนุษย์เกิดมาพระพุทธเจ้าบอกเหมือนบัวสี่เหล่าพระเจ้าให้แนวทางมาแล้วเราก็เป็นสาวกนำแนวทางของพระเจ้ามา เอาธรรมะมาบำบัดให้ผู้ที่หลงผิด แล้วกลับตัวมาเป็นคนดี นี่เป็นหน้าที่ของผม
เปานาโนเทคมอบ 5,000 บาทสนับสนุนให้ทุกคนทำดี ขอขอบคุณที่ท่านยินดีถ่ายทอดเรื่องราวเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าทำดีย่อมได้ดีคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ กลับมาติดตามรายการกรรมลิขิตได้ใหม่ครับวันอังคารหน้า 3 ทุ่ม 25 นาทีทางช่อง 5 สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
ทองแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงไม่กลัวอุปสรรค
แนะนำประสบการณ์กรรมลิขิตได้ตามที่อยู่นี้หมายเลขโทรศัพท์ 0882274006 และทาง Facebook กรรมลิขิตแฟนเพจ
ทำเวรไว้ กรรมลิขิต